สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง ทุกคนจินตนาการถึงภาพที่มีคน หนึ่งพัน คน อาศัยอยู่บนเกาะที่มีขนาดเล็กกว่าหนึ่งในสามของสนามฟุตบอลออกหรือเปล่า ในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นบาร์ ร้านอาหาร ร้านขายยา โรงแรม สถานีตำรวจ และสถานที่ให้บริการสำหรับผู้ใหญ่มากกว่าหนึ่งแห่ง ที่นี่คือเกาะมิกิงโก ซึ่งตั้งอยู่ในทะเลสาบวิกตอเรีย ซึ่งเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ของแอฟริกา สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่เกาะที่เล็กที่สุด แต่เป็นเกาะที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก ทำไมพวกเขาถึงมาอาศัยอยู่บนเกาะเล็กๆแห่งนี้ บนเกาะมีเรื่องราวมหัศจรรย์อะไรบ้าง วันนี้เรามาทำความรู้จักเกาะแห่งนี้ไปด้วยกันเลยค่ะเกาะมิกิงโก ตั้งอยู่ในทะเลสาบวิกตอเรีย ซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกา และใหญ่เป็นอันดับสองของโลก พื้นที่ทะเลสาบวิกตอเรียส่วนใหญ่อยู่ในประเทศแทนซาเนียกับยูกันดา และมีส่วนเล็กๆ อยู่ในประเทศเคนยา ถือเป็นเขตการปกครองของทั้งสามประเทศ เดิมทีเกาะมิกิงโกเป็นเพียงเกาะเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในทะเลสาบวิกตอเรียบนพรมแดนระหว่างเคนยากับยูกันดา จนมีชาวประมงเผลอข้ามพรมแดนขณะจับปลาอยู่บ่อยครั้ง หลายปีก่อนหน้านี้ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่บนเกาะ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จึงได้มีชาวประมงเคนยาสองคน ขึ้นไปบนเกาะที่มีสภาพเต็มไปด้วยวัชพืช จนกลายเป็นผู้อยู่อาศัยกลุ่มแรกของเกาะ จนกระทั่งผ่านไประยะเวลาหนึ่ง ชาวประมงทั้งสองก็ย้ายออกจากเกาะจากนั้นในปี สองพันสี่ ชาวประมงยูกันดาคนหนึ่งก็ย้ายเข้ามาอยู่บนเกาะ เขาพบบ้านสังกะสีที่ถูกทิ้งร้างไว้ จึงได้เข้าไปครอบครองและอยู่อาศัย จากนั้นหลายคนจึงพบว่าบริเวณใกล้เคียงเกาะมิกิงโกแห่งนี้ อุดมไปด้วยปลากระพงแม่น้ำไนล์ อีกทั้งยังมีปลากระพงจำนวนมากวางไข่รอบๆเกาะ ชาวประมงผู้นั้นจึงประกาศทันทีว่าปลากระพงทั้งหมดเป็นของประเทศยูกันดาหลังจากข่าวลือนี้แพร่สะพัดออกไป ชาวประมงยูกันดาจำนวนมาก จึงทะลักขึ้นไปบนเกาะ เจ้าหน้าที่ตำรวจยูกันดาสองนาย ก็ยังชักธงชาติ และย้ายมาประจำการอยู่บนเกาะมิกิงโกด้วย เดิมทีเกาะเล็กๆแห่งนี้เป็นดินแดนร่วมกันของทั้งสามประเทศ แต่จู่ๆก็มีประกาศหนึ่งมาประกาศอำนาจเหนืออธิปไตย จนทำลายสมดุลไป ประเทศที่เหลือจึงไม่ยอม ดังนั้นเคนยาจึงเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจยูกันดาย้ายออกจากเกาะ ทั้งสองประเทศถึงกับเผชิญหน้ากัน โดยตำรวจของทั้งสองประเทศมีเรื่องชกต่อยกัน เหตุการณ์ครั้งนี้ถูกเรียกขานว่าสงครามที่เล็กที่สุดในประวัติศาสตร์แอฟริกา ในที่สุดทั้งสองประเทศก็บรรลุข้อตกลงในปี สองพันเก้า โดยเกาะนี้ถูกทั้งสองประเทศปกครองและเก็บภาษีจากชาวประมงบนเกาะ โดยทางยูกันดาได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ สิบสอง นาย ส่วนทางเคนยาได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยี่สิบสี่ นาย ขึ้นไปประจำการบนเกาะ เมื่อสามารถหาเงินได้ ทั้งสองฝ่ายจึงเลิกทะเลาะกัน หลังจากปรองดองกัน ก็มีชาวประมงจำนวนมากจากทั้งสองประเทศทะลักเข้ามาอยู่อาศัยบนเกาะ พวกเขามาเพื่อจับปลากระพงแม่น้ำไนล์ในบริเวณเกาะมิกิงโก ความจริงแล้ว ปลาชนิดนี้ไม่ได้มีต้นกำเนิดที่นี่ โดยในทะเลสาบวิกตอเรียมีปลาและกุ้งมากกว่า สองร้อย สายพันธุ์ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากแผ่นดินแอฟริกาแห้งแล้งตลอดทั้งปี ทำให้ขาดแคลนทรัพยากรน้ำ เก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหารได้น้อย เนื้อปลาจึงกลายเป็นหนึ่งในเมนูสุดหรูของชาวแอฟริกัน ทว่าปลาในทะเลสาบบริเวณอื่นๆของแอฟริกาล้วนถูกจับไปจนหมดเกลี้ยง หากคุณเคยเห็นวิธีที่ชาวแอฟริกันจับปลากัน คุณจะเข้าใจได้ทันทีว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ในวันจับปลาประจำปีของประเทศมาลี ซึ่งตั้งอยู่ในทวีปแอฟริกา เป็นกิจกรรมที่รัฐบาลจัดขึ้น เพื่อปกป้องปลาในทะเลสาบ โดยจะปล่อยให้มีการจับปลาได้อย่างอิสระเพียงปีละหนึ่งครั้งในช่วงเวลานี้ของปี ชาวประมงหลายพันคนจะมารวมตัวกันที่ทะเลสาบพร้อมด้วยสุ่มจับปลา เมื่อมีประกาศยกเลิกคำสั่งห้าม ผู้คนหลายพันจะกระโดดลงไปในทะเลสาบและจับปลากันอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาไม่ยอมละเว้นพื้นที่ใดๆ ปลานับหมื่นในทะเลสาบจะถูกจับไปจนหมด ภายในเวลาแค่สิบนาที แม้การจับปลาเหล่านี้จะเป็นแค่เพียงพิธีการ แต่จากจุดนี้เราก็สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมปลาในทะเลสาบอื่นๆของแอฟริกาถึงได้สูญพันธุ์ไป เนื่องจากทะเลสาบวิกตอเรียมีพื้นที่ขนาดใหญ่ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา สัตว์น้ำนานาชนิดจากที่นี่จึงถูกส่งออกไปทั่วทั้งแอฟริกาและยุโรป อย่างไรก็ตาม เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ยูกันดาและเคนยาได้ทำตามคำแนะนำของรัฐบาลอังกฤษ โดยได้นำปลากระพงแม่น้ำไนล์มาปล่อยในทะเลสาบโดยปลาดังกล่าวเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ มีรสชาติอร่อย และยังแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ภายในระยะเวลาสั้นๆเพียง สอง ปี ก็สามารถโตจนมีความยาวได้ถึง หนึ่งถึงสอง เมตร และน้ำหนัก ห้าสิบถึงสี่ร้อย กิโลกรัม ปลาชนิดนี้เป็นที่นิยมในตลาดเป็นอย่างมาก แต่ปลากระพงแม่น้ำไนล์ก็มีความดุร้ายและชอบจู่โจมปลาชนิดอื่น หลังจากพวกมันถูกนำมาปล่อยในทะเลสาบวิกตอเรียในเวลาเพียงไม่กี่สิบปี ก็กินปลาในทะเลสาบจนสูญพันธุ์ไปแล้วเกือบ สองร้อย สายพันธุ์ หลังจากไม่มีปลาสายพันธุ์อื่นแล้ว พวกมันก็เริ่มกินสาหร่าย แมลง สัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็ง หรือแม้แต่พวกเดียวกัน ทะเลสาบวิกตอเรียจึงกลายเป็นที่อยู่ของปลากระพงแม่น้ำไนล์ในกรณีนี้ระบบนิเวศของทะเลสาบได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่ชาวประมงกลับดีอกดีใจ หลายทศวรรษที่ผ่านมา พวกเขาเข้ามาจับปลากระพงแม่น้ำไนล์ที่นี่กันอย่างบ้าคลั่ง นับตั้งแต่มีคนค้นพบว่าเกาะมิกิงโกเป็นแหล่งวางไข่ของปลากระพงแม่น้ำไนล์เกาะเล็กๆแห่งนี้จึงกลายเป็นจุดจับปลาที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในปี สองพันเก้า มีผู้อาศัยอยู่บนเกาะมิกิงโกเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน สิบ ปีต่อมา ผู้อยู่อาศัยบนเกาะก็เพิ่มขึ้นเป็นนับพันคน ประชากรหนึ่งคนจะมีพื้นที่ใช้สอยเพียง สอง ตารางเมตร หรือพูดง่ายๆก็คือ เล็กกว่าเตียงเดี่ยวขนาด สามจุดห้า ฟุตเสียอีก ความหนาแน่นของประชากรบนเกาะมิกิงโกสูงจนน่าตกใจ เพราะอยู่ที่ ห้าแสน คนต่อตารางกิโลเมตร คิดเป็น แปดสิบหก เท่าของความหนาแน่นของประชากรในกรุงเทพ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่ง หากกรุงเทพมีความหนาแน่นของประชากรเท่ากับเกาะมิกิงโก จะมีคนอาศัยอยู่ในกรุงเทพถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านคน ทุกคนลองจินตนาการดูสิคะ ว่ามันจะเป็นภาพแบบไหนความจริงแล้ว เกาะมิกิงโกเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ที่อยู่ในทะเลสาบ เนื่องจากที่นี่ไม่ใช่มหาสมุทรจึงไม่มีช่วงน้ำขึ้นหรือน้ำลง ทำให้ไม่ต้องกังวลว่าเกาะจะถูกน้ำท่วม ขอเพียงมองเห็นว่ามีพื้นที่ว่าง บ้านสังกะสีก็จะถูกสร้างขึ้นทุกหนทุกแห่ง โดยกั้นด้วยทางเดินแคบๆ หลังจากชาวประมงจำนวนมากย้ายมาตั้งรกรากบนเกาะ พืชพันธุ์และสัตว์ต่างๆ ก็สูญพันธุ์ไปจนหมดหากคุณเป็นนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางมายังเกาะมิกิงโก ซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งเคนยา เป็นระยะทาง สิบเจ็ด กิโลเมตร คุณจำเป็นต้องนั่งเรือประมงท้องถิ่นเท่านั้น และพวกเขาก็จะคิดค่าโดยสารกันตามอำเภอใจ ซึ่งปกติจะอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ชิลลิงเคนยา หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย บาท นี่เป็นค่าโดยสารแค่เพียงเที่ยวเดียว และบริการเดียวที่คุณจะได้รับ คือเสื้อชูชีพพร้อมกับชาวประมงอีกจำนวนหนึ่งที่เดินทางไปพร้อมกับคุณ ส่วนสาเหตุที่ต้องเดินทางกันหลายคนนั้น เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันตอนท้าย หลังจากล่องเรือไป สามสิบ นาที ภาพของเกาะเล็กๆที่ดูเหมือนภูเขาขยะก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า คนที่เพิ่งมาถึงมักจะตกใจกับกลิ่นที่โชยไปทั่วเกาะ เนื่องจากที่นี่ไม่มีห้องน้ำ ผู้คนส่วนใหญ่จึงมักจัดการธุระกันตามสะดวก ทั่วทั้งเกาะจึงเต็มไปด้วยกลิ่นปัสสาวะและกลิ่นคาวปลา จนทำให้ผู้ที่เพิ่งมาถึงหลายคน ยากจะยอมรับได้ นักท่องเที่ยวรายนี้จองโรงแรมหรูแห่งหนึ่งบนเกาะไว้ ภายนอกกันด้วยแผ่นสังกะสีบางๆ ซึ่งไม่ได้ช่วยกันเสียงแม้แต่น้อย หากคุณอยากทำอะไรในห้อง เพื่อนบ้านก็จะได้ยินกันอย่างชัดเจน ห้องที่ใหญ่ที่สุดในโรงแรมแห่งนี้ มีพื้นที่เพียง สี่ ตารางเมตร แต่สภาพข้างในดูเหมือนเตาอบมากกว่า โดยรอบก็ยังเต็มไปด้วยเสียงเพลง เมื่อออกมานอกห้อง แสงไฟบนเกาะก็ยังดึงดูดยุงและแมลงอีกนับไม่ถ้วน หลายคนไม่สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ ข้างทางจะเห็นแผงขายอาหารต่างๆ เช่น Fish and Chips เป็นต้น เมื่อพิจารณาถึงสภาพแวดล้อมบนเกาะแล้ว คิดว่าคงมีนักท่องเที่ยวเพียงแค่ไม่กี่คน ที่ยินดีจะมาลองสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ นักท่องเที่ยวผู้นี้นอนไม่หลับตลอดทั้งคืน เขานึกไม่ออกว่าชาวเกาะสามารถอดทนอยู่ได้ยังไง วันรุ่งขึ้น เขารู้สึกไม่สบายตัวอย่างมาก จากนั้นจึงเดินทางมายังร้านอาหารเช้าแห่งหนึ่งบนเกาะ โดยดื่มชาหนึ่งแก้วและกินแพนเค้กโฮมเมด ราคาที่นี่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ หากสภาพอากาศไม่ดี เรือจากข้างนอกที่เข้ามาส่งของก็จะน้อย ราคาสินค้าบนเกาะก็จะพุ่งสูงขึ้น ราคาข้าวของต่างๆ จึงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อเขาเดินไปบนถนนที่กว้างที่สุดบนเกาะ ก็พบว่าที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตอย่างครบครัน ผู้คนสามารถหาซื้อสิ่งของจำเป็นได้เกือบทุกอย่าง นอกจากนี้บนเกาะก็ยังมีร้านตัดเสื้อที่สินค้าเหมือนกับร้านค้าในเคนยายังไงอย่างนั้น ขณะเดียวกันก็ยังมีคลินิกและหมอที่อยู่บนเกาะมานานถึง สิบเอ็ด ปีแล้ว การที่เขาสามารถเปิดคลินิกได้ก็เพราะมีเส้นสายกับรัฐบาลยูกันดา หลังจากนั้นนักท่องเที่ยวก็มาที่คาเฟ่สังกะสีที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะ ที่นี่คือศูนย์กลางความบันเทิงทุกชนิด เพราะเป็นสถานที่แห่งเดียวที่สามารถรับสัญญาณโทรทัศน์ได้ ชาวเกาะจะมารวมตัวกันที่นี่ทุกวันเพื่อรับชมการแข่งขันฟุตบอล ประชาชนจากทั้งสองประเทศสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข เพราะความรักในฟุตบอล ผู้หญิงบนเกาะส่วนใหญ่รับหน้าที่หุงหาอาหาร เมนูหลักของชาวแอฟริกันคืออาหารที่เรียกว่าฟูฟู ซึ่งอุดมไปด้วยแป้ง โดยใช้มันสำปะหลังในท้องถิ่นของแอฟริกาเป็นวัตถุดิบ จากนั้นจึงนำไปนึ่งแล้วนำมาทำเป็นแป้ง ก่อนจะค่อยๆนวดจนกลายเป็นอาหารชนิดหนึ่ง ฟูฟูเป็นอาหารยอดนิยมของชาวแอฟริกัน ซึ่งกินแล้วอยู่ท้อง แค่กินมื้อเดียว คุณก็สามารถทำงานได้ตลอดทั้งวันโดยไม่ต้องกินอะไรอีก วิธีการกินฟูฟูแบบดั้งเดิม คือเสิร์ฟร้อนๆ พร้อมกับซุปมะเขือเทศหรือซุปปลารสเผ็ด แล้วราดลงบนฟูฟู ขณะเดียวกันก็ต้องกินทั้งๆที่ยังร้อนอยู่ โดยไม่ใช้อุปกรณ์ช่วย ด้วยการปั้นเป็นลูกเล็กๆ จุ่มลงในซุปแล้วรับประทาน ชาวแอฟริกันชอบเมนูนี้กันมาก แต่จากคำบอกเล่าของคนที่เคยกิน คือฟูฟูมีรสชาติเหมือนขนมเข่ง แต่ไม่มีความเหนียวหนึบ นักท่องเที่ยวบอกว่าเขาอยากไปสัมผัสประสบการณ์จับปลาในทะเลสาบ แต่ชาวประมงบอกเขาว่า การตกปลาในทะเลสาบนั้นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะมักจะมีโจรสลัดออกมาอาละวาด โดยจะปลอมตัวเป็นชาวประมง และออกไปปล้นตามสถานที่ต่างๆ สุดท้าย เมื่อทางการส่งเจ้าหน้าที่ติดอาวุธมาประจำการอยู่บนเกาะ ทุกคนจึงกล้าออกไปจับปลากันกลางทะเลสาบ นอกจากโจรสลัดที่อาละวาด และการเสียภาษีที่สูงมากแล้ว บรรดาชาวประมงยังต้องจ่ายค่าคุ้มครองให้กับตำรวจของทั้งสองประเทศอีกด้วย ดังนั้นการใช้ชีวิตอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้จึงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายดาย หลังจากจับปลามาตลอดทั้งวัน พวกเขาก็ได้ปลามาเพียง ยี่สิบสาม กิโลกรัม อีกทั้งยังมีขนาดเล็กมาก เนื่องจากปลากระพงตัวใหญ่ถูกอวนลากไปจนเกือบหมด เหลือเพียงปลาตัวเล็กๆที่หลุดรอดมาได้ ไม่มีคนพบเจอปลากระพงที่มีขนาดใหญ่กว่า หนึ่ง เมตรบริเวณรอบเกาะมานานหลายปีแล้ว ส่วนกิจกรรมยามว่างของชาวประมงบนเกาะ นอกจากชมการแข่งขันฟุตบอล ก็คือการไปสนามบริการสำหรับผู้ใหญ่ โดยบนเกาะมิกิงโก มีสถานบริการแบบนี้อยู่ สี่ แห่ง แต่เนื่องจากชาวประมงมีรายได้ลดลง ธุรกิจของสถานบริการจึงย่ำแย่ลงเรื่อยๆ ชาวประมงบนเกาะมิกิงโก มีเรือทั้งหมดรวม แปดร้อย ลำ เดินทางไปกลับระหว่างเกาะกับตลาดบนชายฝั่งเคนยาเป็นประจำทุกวัน ชาวประมงจะนำปลาที่จับได้ไปขาย โดยราคาที่ตลาดขายให้กับคนนอกอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าร้อยสามสิบ บาท แต่ราคารับซื้อจากชาวประมงอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าสิบสาม บาท ถึงแม้จะเป็นอย่างนี้ แต่ชาวประมงในพื้นที่ก็ยังถือเป็นผู้มีรายได้สูงอยู่ดี รายได้จากการจับปลาหนึ่งสัปดาห์ของพวกเขา เทียบเท่าค่าจ้าง สามถึงหก เดือนของชาวแอฟริกันคนอื่นๆ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทั้งทั้งที่สภาพความเป็นอยู่บนเกาะมิกิงโกย่ำแย่ถึงขนาดนั้น แต่ก็ยังมีผู้คนจำนวนมากอยากย้ายเข้าไปอยู่ นอกจากนี้ยังมีเรือเล็กอีกหลายลำที่มีไว้บริการชาวประมงบนเกาะโดยเฉพาะ โดยพวกเขาจะนำเนื้อสัตว์ ผัก และข้าวของจำเป็นจากฝั่งขึ้นไปขาย เกาะเล็กๆแห่งนี้จึงมีบทบาททางเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก แต่เนื่องจากการลากอวนโดยไม่มีข้อจำกัดตลอดหลายปีที่ผ่านมา รวมถึงอุณหภูมิที่สูงขึ้นในทวีปแอฟริกา ตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมา ระดับน้ำในทะเลสาบวิกตอเรียจึงลดลงไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิโลกที่เพิ่มสูงขึ้น และพฤติกรรมของชาวเกาะที่ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในทะเลสาบต่อเนื่องหลายปี ทำให้เกิดปรากฏการณ์ ยูโทรฟิเคชัน หรือสาหร่ายสะพรั่งขึ้น เดิมทีสาหร่ายเหล่านี้เป็นอาหารของปลากระพง แต่เนื่องจากการทำประมงที่เกินขอบเขต ทำให้ปลาไม่สามารถกินสาหร่ายได้ทันเวลา จนสาหร่ายได้ออกซิเจน และขยายพื้นที่กว้างขึ้น ปลากระพงที่เหลือรอดจึงมีจำนวนลดน้อยลง แต่ชาวประมงกลับเพิ่มมากขึ้นทุกปี นอกจากนี้เนื่องจากต้องการจับปลาให้ได้มากขึ้น ชาวประมงบางคนจึงเลือกใช้อวนที่มีรูขนาดเล็กมาจับปลาในทะเลสาบวิกตอเรีย แม้แต่ปลาที่มีขนาดไม่ถึง สามสิบ เซนติเมตร ก็ถูกอวนเหล่านี้จับไป ทำให้ปลากระพงลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เกาะมิกิงโกสามารถจับปลากระพงได้ถึงวันละ สาม ตัน แต่ปัจจุบันลดลงเหลือเพียงวันละ หนึ่ง ตัน อีกทั้งยังไม่ค่อยพบเห็นปลากระพงที่มีตัวยาวกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร ขณะเดียวกัน ปลาที่มีน้ำหนักหลายร้อยกิโลกรัม ก็กลายเป็นเพียงแค่ตำนาน ระบบนิเวศทั้งหมดในทะเลสาบวิกตอเรียกำลังล่มสลาย หากยังไม่มีการกำกับดูแลอย่างเข้มงวด แม้แต่ปลากระพงแม่น้ำไนล์ซึ่งมีความสามารถในการสืบพันธุ์สูง ก็จะถูกจับไปจนหมดเกลี้ยง ถึงแม้เกาะมิกิงโกจะมีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น แต่ความจริงแล้วห่างออกไปเพียงไม่กี่สิบเมตร ยังมีเกาะยูซิงโก ซึ่งขนาดใหญ่กว่าเกาะมิกิงโกถึงหลายสิบเท่า แต่กลับไม่มีใครอาศัยอยู่บนนั้น เนื่องจากมีข่าวลือว่าที่นี่มีสิ่งชั่วร้ายอยู่ คนที่เคยไปค้างคืนบนเกาะยูซิงโก ล้วนลาโลกไปในวันรุ่งขึ้น ดังนั้นทุกคนจึงยอมอยู่กันอย่างแออัดยัดเยียดกันบนเกาะมิกิงโกต่อไป แต่จะไม่มีวันยอมย้ายไปเกาะยูซิงโกเด็ดขาด ถึงแม้มิกิงโกจะเป็นเกาะที่ทั้งเล็ก ทั้งแออัด และเต็มไปด้วยอันตราย รายได้จากการประมงก็ลดลงทุกปี แต่ชาวบ้านก็ยังไม่ยอมย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะพวกเขาอยู่ที่นี่กันจนเคยชินแล้ว พวกเราหลายคนเองก็คงเป็นเหมือนชาวประมงบนเกาะมิกิงโก ถึงแม้หน้าที่การงานที่ทำอยู่จะมองไม่เห็นอนาคต แต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ก้าวออกจาก comfort zone เพื่อไปมองหาวิถีชีวิตที่ดียิ่งขึ้น เอาละค่ะ ทั้งหมดคือเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ